วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ได้จับกุมสองผัวเมียรับจ้างขนไม้พะยูง ประกอบด้วยนายบุญเพ็งคำสมนึก อายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ หก ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี และนางสาวนิชชัยวงศ์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่ สาม ตำบลตากล้า อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครพร้อมของกลางรถเก๋งมิตซูบิชิสีส้มดำ ทะเบียน กไก่ พพาน สามห้าห้าแปด จังหวัดอุดรธานี และไม้พยุงจำนวน ยี่สิบ ท่อน มูลค่า ห้าแสน บาท ในการจับกุมครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ได้ทำการตั้งด่านตรวจบริเวณหน้าปั๊มปตท ถนนสายอุดรหนองบัวลำพู ตำบลนาดี อำเภอเมืองอุดรธานี และได้มีรถเก๋งต้องสงสัยขับมาด้วยความเร็วสูงเมื่อเห็นด่านตำรวจรถคันดังกล่าวได้ทำการจอดรถห่างจากด่านตรวจประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วขับรถลงข้างทางเข้าไปในซอย เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่ามีพิรุธจึงได้ขับรถติดตามเข้าไปในซอย ซึ่งซอยดังกล่าวเป็นซอยตัน และได้พบรถคันดังกล่าวจอดอยู่จึงเข้าตรวจสอบ แต่ไม่พบคนขับรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจค้นรถ พบท่อนไม้พยุงอยู่ด้านเบาะหลังและท้ายรถ ห่างจากรถไปประมาณ สองร้อย เมตร พบนายบุญเพ็งและภรรยาหลบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้จึงได้ทำการจับกุม แต่ผู้ต้องหาได้ยื่นข้อเสนอติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเงินจำนวน หกหมื่น บาท แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รับ จึงได้ควบคุมตัวมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี จากการสอบสวนนายบุญเพ็งรับสารภาพว่าตนได้รับจ้างขนไม้พยุงมาจากอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี เพื่อไปส่งให้นายทุนที่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร เพื่อนำส่งประเทศสปป.ลาว โดยได้ค่าจ้างเที่ยวละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทำมาแล้ว สี่ ครั้งเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวและหาเงินส่งค่างวดรถคันนี้ที่เพิ่งซื้อมาได้เพียง สี่ วัน และได้มาถูกตำรวจจับกุมเอาไว้ได้ดังกล่าว